กระแสนะครับการเกณฑ์ทหารของแต่ละปีเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะมีนะครับที่กระแสเป็นกระแสมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของนะครับสาวสวย มาเกณฑ์ทหาร แต่ปีนี้เนี่ยครับมีเรื่องที่เรียกว่าเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่ดราม่าหรือเป็นที่เรียกว่าโอ้โหสะเทือนใจของหลาย ๆ คนนั่นก็คือที่จังหวัดลำพูนนะครับมีแม่คนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องเอาลูกชายของตัวเองนะครับเอาลูกชายของตัวเองเนี่ยนะครับมาที่ทำการเกณฑ์ทหารนะครับทั้งที่ลูกชายของตัวเองนะครับเจาะคอแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่กินอาหารเองก็ไม่ได้ลุกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องให้รถ 1669เนี่ยนะครับพามาที่จุดนะครับที่จุดที่เป็นการเกณฑ์ทหารเนี่ยเพื่อให้รู้ว่านะครับทางเขาเองเนี่ยนะครับเป็นผู้พิการติดเตียงจริงๆ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับก็ต้องเป็นที่เราไม่ว่าใครนะครับอาจจะเป็นเพราะระเบียบนะครับระเบียบการซึ่งแน่นอนครับระเบียบทางกองทัพเนี่ยก็ทางคุณแม่เองก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าทำไมถึงต้องพาลูกตัวเองไปอย่างนั้น เอ๊ะ เป็นดราม่าหรือเปล่า ต้องสร้างการสร้างกระแสหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ก็คือคุณแม่เองไปติดต่อกับทางสัสดีแล้ว สัสดีเนี่ยก็รู้อยู่ว่า ไม่จำเป็นจะต้องพาลูกมาก็ได้นะครับ แต่ให้คุณแม่เนี่ยเอาเอกสารหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปที่คัดเลือกตั้งคัดเลือกทหารเนี่ยคือกองอำนวยการในการคัดเลือกทหารเนี่ยนะครับให้ไปก็คือ 3 ปีก็คือให้เอาเอกสารไปยื่นแบบนี้ถ้าคุณแม่จะไปเองคนเดียวแต่ถ้าเกิดคุณแม่นะครับเอาลูกไปที่การคัดเลือกเลยนะครับที่ศูนย์คัดเลือกเลยเนี่ยก็จะคือครั้งเดียวก็คือจบแล้วก็เขาจะออกใบให้แล้วก็ไม่ต้องไปอีกเลย ซึ่งคุณแม่ก็เลือกข้อนี้นะครับต้องเลือกข้อนี้ อันนี้คือเราต้องพูดถึงว่ามันเป็นกฎระเบียบของทางราชการหรือกฎระเบียบของทางทหาร ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องให้ทางกลาโหมหรือทางทหารเองนะครับ ได้วิเคราะห์และตรึกตรองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีไหนที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เหตุการณ์ที่คุณแม่เองเนี่ยนะครับที่เป็นมีผู้ป่วยติดเตียง มีผู้ป่วยหรือว่าผู้พิการอะไรที่ไม่สามารถที่เดินทางมาสะดวกได้เนี่ยนะครับไม่ต้องเดินทางมาที่หน่วยคัดเลือกนะครับมีอะไรไหมที่สามารถจะทำให้แต่ตอนนี้เราต้องยอมรับว่ามันไม่มีระเบียบและมันไม่สามารถจะออกไปได้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือความคืบหน้านะครับที่เกิดขึ้นก็เข้าใจ ทั้งทางกองทัพเอง แล้วก็เข้าใจทั้งคุณแม่เองเพราะว่าคุณแม่เองถ้าจะเลือกอันที่คุณแม่เองเนี่ยนะครับจะต้องไปยื่นเรื่องเองเอาเอกสารไปยื่นเรื่องเนี่ยก็ต้องไปทั้งหมด3ปี ซึ่งคุณแม่เขาบอกว่าถ้าไปต้อง3ปีเนี่ยหนึ่งเวลาที่ไปเนี่ยตัวเองไปตัวเองก็ต้องจ้างคนมาดูแลลูกมาอะไรลูกเพราะว่าลูกไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ทุกอย่างก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่นี่มาก แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรครับอันนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแน่นอนครับกองทัพก็คงจะต้องเห็นถึงเรื่องนี้นะครับและก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้ดีขึ้นในการคัดเลือกทหารต่อไปนะครับแต่ส่วนเรื่องของการที่จะไม่ให้มีการคัดเลือกเลยอะไรเงี้ยก็ไปว่ากันตาม ตามที่รัฐบาลแล้วกันแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ายังมีการที่จะต้องคัดเลือกแบบนี้นะครับแล้วก็มีแกนแบบนี้ก็อยากให้ทางกองทัพเองออกกฎออกระเบียบหรือออกอะไรนโยบายอะไรออกมาเพื่อช่วยนะครับอย่างน้อยแต่อันนี้คือที่มันเป็นข่าวนี้ก็คือทำให้เราได้รู้อีกมุมหนึ่งและที่สำคัญหนึ่งอีกมุมหนึ่งซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างมากก็คือกรณีที่น้องคนนี้นะครับน้องคนนี้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับที่ประสบอุบัติเหตุเนื่องจากว่า เมื่อปี 65 นะครับตอนช่วงเมษา65 ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับน้องคนนี้ประสบอุบัติเหตุน้องคนนี้เป็นถึงนักแสดงนะครับหนังด้วยนะครับกำลังชีวิตกำลังที่จะไปได้โลดแล่นเลย ไปได้อย่างดีแต่น้องเนี่ยถูกนะครับถูก คนคนหนึ่งนะครับ ขับรถยนต์แล้วชนท้ายน้องนะครับจนน้องนะครับกระเด็น แล้วก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียงจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงและที่สำคัญเนี่ยจากการยืนยันของคุณแม่เนี่ยเองว่าบอกว่าคนที่ชนเนี่ยเมา นะครับเมา แน่นอนและที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่น่าช้ำใจและเสียใจไปมากกว่านั้นคืออะไรครับก็คือว่านะครับคนที่ชนน้องเนี่ย มารับผิดชอบแค่เอาเงินมาให้คุณแม่นะครับแค่ 40,000 นะครับ 40,000 กับ 6,000 บาทมั้งถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะประมาณ 46,000 บาทหลังจากนั้นไม่เคยมาดูดำดูดีเลยซึ่งแน่นอนครับคุณแม่เองก็ต้องจ่ายค่ารักษาของน้องไปเนี่ยนะครับเรียกว่าหลักล้านอะหลักล้านเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือและที่สำคัญที่น่าเจ็บใจไปฝ่านั้นหรือเปล่าคือเรื่องไปถึงศาลเขาก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นคนผิดเขาเป็นคนประมาทอะไรยอมรับทุกอย่างแต่เรื่องของการที่จะชดใช้เขาจะชดใช้ให้แค่แสนเดียว แสนเดียวเท่านั้น และที่สำคัญแสนหนึ่งนี้ ผ่อนด้วยเพราะเขาบอกเขาไม่มียังไงเขาก็ไม่มีแต่จากนะครับข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรม Facebook หรือใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่ามากนะครับใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าซึ่งครอบครัวก็ไม่ใช่เป็นครอบครัวที่เรียกว่าลำบากหรืออะไรเป็น เห็นว่ามีบ้านหลังใหญ่โตนะครับเรียกว่าเป็นบ้านราคาหลักล้านอ่ะ อันนี้คือที่สิ่งที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับแล้วที่สำคัญก็คือว่ามีคลิปนะครับในการพูดคุยก็คือคุณแม่เองเนี่ยคุณแม่ของน้องเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกับ พ่อกับแม่นะครับพ่อแม่ของคนที่ก่อเหตุนะครับก่อเหตุ นะประมาณว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาเขามีให้แค่นี้ประมาณนี้คือไม่รับผิดชอบอะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่าการที่นะครับเมาแล้วขับแล้วกฎหมายที่เมาแล้วขับมันอ่อนวันนี้การที่คุณเมาแล้วขับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใครครับถ้าวันนี้คนที่เมาแล้วขับเนี่ยนะครับหลายๆคนบอกโอ๊ยถ้าเป็นคนรวยก็รอดนะครับเมาแล้วขับรอดครับ ผมก็ต้องยอมรับว่ารอดเหตุผลเพราะว่าคนรวยเขามีเงินจ่ายไงครับเขามีเงินที่จะจ่ายเขามีเงินที่จะเยียวยาเขาจะมีเงินที่รับผิดชอบในสิ่งที่เขากระทำถูกต้องไหมผมไม่ได้บอกนะว่าการที่กินเมาแล้วขับเนี่ยแล้วมันดีสำหรับคนรวยไม่มันไม่ใช่นะแต่เราต้องแยกกันระหว่างประเด็นที่ว่าคนรวยเมาแล้วขับกับคนไม่มีเงินหรือคนจนเมาแล้วขับเหตุผลเพราะคนรวยเนี่ยเขาทำความผิดตามกฎหมายทุกอย่างกฎหมายก็เล่นงานไปเหมือนกันทั้งคนจนคนรวยกฎหมายตัวเดียวกันเล่นงานเหมือนกันแต่ คนรวยเขามีเงินในการอะไรครับในการเยียวยาในสิ่งที่เขาก็ทำแต่วันนี้คนจนไม่มีเงินที่จะเยียวยาแล้วมาบอกว่าเอ้ยคนรวย ทำเนี่ยโดนแบบเนี้ยแล้วไม่โดนอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดวันนี้นะครับไม่ว่าการที่กินเมาแล้วขับเนี่ยมันไม่สมควรอย่างยิ่งเหตุผลเพราะอะไรการที่เมาแล้วขับเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แค่ทรัพย์สินเสียหาย อย่างแค่เหตุการณ์ของน้องอันเนี้ยต้องบอกว่ายิ่งฝ่าตายนะครับยิ่งฝ่าตายเนี่ยนะครับก็ทำศพไปอะไรไปจบไปแต่วันนี้นะครับน้องพิการ นะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียง พ่อแม่เองเนี่ยไปไหนไม่ได้ต้องดูอยู่ดูแลน้องทั้งที่น้องเนี่ยกำลังจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์และโชติช่วงมาก แต่ก็ต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วบอกไว้เลยครับช่วงนี้คือช่วงสงกรานต์ เนี่ยกำลังจะสงกรานต์แล้ว คนที่กิน แล้วขับกินอย่าบอกว่าเฮ้ยไม่เมาแล้วไปขับได้ไม่ใช่คนที่กินแอลกอฮอล์แล้วขับเนี่ยก่ออุบัติเหตุก่อเหตุเศร้าสลดเนี่ยมาไม่รู้เท่าไหร่ มันน่าจะออกกฎหมายแล้วมาจัดการกับคนพวกนี้แล้วที่สำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านก็โวยวายใส่เจ้าหน้าที่ โอ้เทศกาลสนุกสนานมาอะไรกันนักหนาแต่ถามว่าการที่คุณกินแล้วคุณไปขับแล้วคุณไปทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้คนต้องพิการทำให้คนต้องเสียชีวิตคุณรับผิดชอบ ได้แค่ไหน สุดท้ายคุณก็บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่รู้จะทำยังไงอยากได้ก็ไปฟ้องเอา นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้อันนี้คือประเด็นสำคัญที่ผมบอกว่าอีกมุมมองหนึ่งวันนี้ถ้าแม่ของน้อง นะไม่เอาน้องมาเพื่อเกณฑ์ทหาร ก็จะไม่มีข่าวนี้ ข่าวนี้นะครับได้นะครับสิ่งที่ดีกับสังคมสองอย่าง อย่างแรกเลยก็คือว่าในการเกณฑ์ทหารหรือหน่วยงานของกองทัพเองต้องไปนะครับทำเรื่องนี้ นะครับต้องไปทำเรื่องนี้ต้องไปคุยกันต้องไปจัดการต้องไปแก้ปัญหาเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นในอนาคตอีกเพราะผมเชื่อว่าอันนี้เป็นเคสที่มีแล้วออกข่าว แต่ผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆเคสที่เป็นแบบนี้แล้วไม่ได้ออกข่าว แน่นอนครับการเกณฑ์ทหารมันเป็นหน้าที่หรือมันเป็นกฎหมายที่ผู้ชายไทยจะต้องไปเกณฑ์ทหารทุกคนอยู่แล้ว แต่มนุษยธรรมความเป็นมนุษย์ก็ต้องมีด้วยตรงนี้ผมก็อยากจะฝากกองทัพว่า ไปช่วยรบกวนนะครับช่วยดูระเบียบแก้ไขทุกอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบุคคลแบบนี้ที่เขาไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ แค่นี้เขาก็ทุกข์ใจมากพออยู่แล้วอย่าให้การเกณฑ์ทหารเนี่ย มาสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เขาเลยเหมือนกันเหตุการณ์เนี้ยถ้าเกิดน้องคนที่มาเนี่ยเกิดมาแล้วเขาเกิดมาเสียชีวิต กลางทางมันเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้มันสิ่งที่หนักฝ่าและที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่คุณแม่เอาออกมาแล้วได้ประโยชน์ก็คือว่ามันทำให้เราเห็นว่านะครับ ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยนะครับ เมาแล้วขับ ดื่มแล้วขับเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบอะไรเลยกับสิ่งที่ตัวเองกระทำง่ายๆคือไม่มีจิตสำนึกเลย ในสิ่งที่กระทำแล้วณวันนี้เมื่อข่าวมันออกไปใหญ่โตแบบนี้ มันคือสิ่งที่ดี ทำให้ผู้ที่นะครับก่อเหตุครั้งนี้ ได้รู้บ้างว่าวันนี้สังคม จะเริ่มไปจับตาคุณสังคมจะเริ่มไปมองคุณสังคมจะเริ่มลงโทษคุณไม่ใช่แค่คุณจะลงโทษทางกฎหมายเท่านั้นแต่สังคมกำลังจะลงโทษคุณคุณก็ลองคิดดูว่าสังคมจะลงโทษอะไรคุณณตอนนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือมุมมองจากเหตุการณ์แค่คุณแม่ พาลูกที่ป่วยติดเตียงแล้วไปเกณฑ์ทหารทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นฝากเอาไว้นะครับช่วงสงกรานต์ เป็นช่วงที่ทุกคนสนุกสนานเฮฮาแต่ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ไม่ใช่อ้างเทศกาลสนุกสนานเฮฮาแล้วไปฆ่าชีวิตคนอื่นไปฆ่าชีวิตคนอื่นทำให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อนทำให้คนอื่นเขาต้องเสียอนาคตมันไม่สมควรแล้วเมื่อทำลงไปแล้วอย่าอ้างครับว่าตัวเอง ไม่มีเงินตัวเองจนตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ารู้ว่าจนก็อย่ากินครับถ้ารู้ว่าจนก็อย่าก่อเรื่องก่อราวครับ ถ้าก่อเรื่องก่อราวอย่ามาอ้างว่าจนเพราะสันดานคุณเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่เพราะความจนแต่มันเป็นที่สันดานและจิตสำนึกของบุคคลมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ